ครับสวัสดีคุณผู้ชมคนดูน้องๆหนูๆทุกคนกันด้วยนะครับผมกับพบกับผมอีกแล้วนะครับกับโจเซฟนะฮะวันนี้เรามาอยู่ใน City Thailand 2 กันนะครับผมแต่ว่าวันนี้เราไม่ได้มาแบบธรรมดานะครับมันไม่มีสงกรานต์เหมือนคนอื่นนะครับคนอื่นเขาจะมาเที่ยวกันมารีวิวใช่ไหมวันนี้ผมพาเพื่อนฝรั่งของผมเข้ามาเล่นเกมด้วย
Wow.
ผมอยากรู้ว่าเขาจะ react ยังไงบ้างครับกับสงกรานต์นะครับเขามีความรู้เรื่องนี้มากแค่ไหนนะครับก็ เราจะไปดูกันเลยนะครับอย่างแรกเลยนะครับเขาชื่อ อิฟเฟลีนนะครับ น่าใช่อิฟเฟลีนเนาะ Hello Hello there สวัสดีจ้า Hello น่ารักจังเลย เคยมาประเทศไทยไหมลองถามอย่างนี้ดีกว่านี่ครับลองถามว่าเคยมาเที่ยวไหมหรือว่าเคยมาเที่ยวประเทศไทยไหมมาธุระไหมอะไรอย่างนี้นะครับไม่เคยมานะครับแต่ว่าก็มีแผนนะครับว่าจะไปนะถ้าโตขึ้น ว้าวลองถามดีกว่าว่ารู้อะไรเกี่ยวกับประเทศไทยบ้างนะครับ อย่างเช่นพวกอาหารอะไรอย่างนี้เขาน่าจะตอบได้มั้ง กำลังคิดอยู่นะครับโอเคเราเข้าไปหาของมาแกล้งเขาดีกว่านะช่วงนี้ไปเอาปืนฉีดน้ำเลยแล้วกันนะครับก็เขาบอกว่าเนี่ยคนไทยอ่ะชอบกินข้าวนะครับเป็นอาหารจานหลัก โอเคนะครับก็จะพาเขาไปเที่ยวนะครับก็อย่างแรกเลยเราจะพาเขาไปนะครับไปดูของนะครับว่าตรงเนี้ยมีอะไรบ้างนะครับนี่คือสมูทตี้นะครับและนี่ก็คือ YouTube ถ้าเป็นบูธนะฮะมีหลายอย่างเลยนะครับหลายเป็นมีแม็กซ์ด้วยนะครับแล้วก็มี Thai candy นี่นะครับนี่นะ Thai candy นะฮะมีของหวานอยู่ที่นี่นะครับก็เป็นของหวาน3ชนิดนะครับ1คือขนมครกนะครับมีหยอดทองนะครับแล้วก็มีขนมชั้นนะครับ ก็ผมจะบอกเขาว่าทำมาจากมะพร้าวนะครับ coconut นะครับแล้วก็หวานด้วยนะครับอร่อยหอมด้วยนะครับก็อยากรู้ว่าเขาจะ react อะไรเขาเคยเห็นอะไรพวกนี้ไหมนะครับเดี๋ยวผมจะลองส่งรูปให้เขาใน Discord อยู่นะครับโอเคครับเดี๋ยวผมจะส่งรูปเข้าไปใน Discord นะครับเป็นขนม3อย่างนี้ขนมจริงๆนะครับแล้วก็อยากรู้ว่าเขาจะ react ว่าเขาจะชอบอันไหนมากที่สุดนะครับเขาบอกว่าเขาชอบมะพร้าวมากเลยนะครับโอเค เราจะ เริ่มจากขนมชั้นนะครับส่งไปให้เขาดูนะครับเขาตกใจมากเลยครับ ถามว่าชอบอะไรมากที่สุดนะครับ ใน3อย่างนี้คุณผู้ชมเขาก็กินขนมทองหยอดด้วยเอ้ยฝรั่งเคยกินด้วยเหรอ เฮ้ย น่าสนใจนะคนนี้เขาไม่ธรรมดาละเคยกินขนมทองหยอดด้วยนะครับก็ถามว่าคุณชอบอะไรบ้างนะครับ อันแรกเป็นขนมชั้นอันต่อมาเป็นทองหยอดนะครับแล้วก็อันสุดท้ายเป็นขนมครกนะครับอันสุดท้ายมันคล้ายๆมะพร้าวเลยอ่ะเขาน่าจะชอบนะเห็นเขาบอกชอบมะพร้าวเขาบอกว่าเขาชอบ ก็คือเขาชอบขนมครกใช่เขาชอบขนมครกครับผมก็เลยบอกว่าผมก็ชอบเหมือนกันครับ yeah I like it too นะครับ มันน่ากินอ่ะจริงๆแล้วผมก็ว่าน่ากินนะฝรั่งเขาแบบไม่เคยได้ยินอะไรแบบนี้อันนี้คือกวางตุ้งนะครับโอ้ there's bok choy here <laughs> มีกวางตุ้งอยู่ที่นี่ด้วยนะครับเราจะลองเอากวางตุ้งให้เขาดูนะครับกวางตุ้งผัดน้ำมันหอยนะครับ bok choy oyster sauce นะครับ ไม่เคยกินกวางตุ้งเลยอ่ะ เอ้า ไม่เคยกินเลยเหรอ กวางตุ้งผัดน้ำมันหอยเอาจะอร่อยนะ ผมส่งให้เขาดูแล้วครับ อยากรู้ว่าเขาจะ react ยังไงครับ <laughs> เขาไม่เคยกินมาก่อนเลย <laughs> มีทู <laughs> ไม่เคยเหมือนกันนะครับ น่าสนใจจังเลย ใช่ แต่ว่าผมไม่เคยกินเลย <laughs> ผมไม่เคยกินมาก่อนเลยนะครับ แต่ว่าอีเวลีนก็น่าจะเคยกินนะฮะ เอ้ย อีเวลีนก็ไม่เคยกินนะครับ ก็ให้เอาสเปรย์นะครับ แล้วก็ให้ใส่หน้ากากด้วยนะครับ ก็ให้ตามมาเอาหน้ากากเลยนะครับ มาฝั่งนี้นะฮะ โอ๊ยลื่น <laughs> ให้ใส่หน้ากากนะครับ ทุกคนจะออกไปข้างนอกนะครับ ก็ ไอ้ <laughs> ล้มอีกแล้วอ่ะ โอ๊ย ตรงนี้เป็นบูธที่เอาไว้ยิงนะครับ ก็ยิงแล้วจะได้รางวัลเนาะ ให้เขาลองเล่นเดี๋ยว Hi Som ready to graffiti <laughs> พร้อมที่จะไปฉีดสเปรย์กำแพงแล้ว <laughs> โล ก็ได้ตุ๊กตาหมีมานะครับ ก็ให้เขามานะ เรารู้ความลับว่า ตรงเนี้ยมันมีตุ๊กตาหมี แล้วพอตุ๊กตาหมีอ่ะ ได้ตุ๊กตาหมี โอเคนะครับ ก็ฝรั่งเขาก็อาจจะไม่เคยมาเห็นที่นี่เนาะนะครับ ถ้าเขาแบบเข้ามาเล่นในเกมอะไรเงี้ย ก็พยายามพูดดีๆกับเขานะครับ เขาอาจจะประทับใจในความเป็นไทยของเราก็ได้นะครับ ที่เราต้อนรับคนอย่างดีเลยนะครับ โอเค เราไปที่วัดกันดีกว่า Let's go to temple ไปที่วัดกัน โอเค มา อิฟลีนมานี่นะครับ ให้อิฟลีนมานะ มาฝั่งนี้แล้วกันฮะ ให้เขาลองเล่นนี้ดู <laughs> Try this <laughs> เรียบร้อยนะครับ ก็เข้าไปข้างในนะครับ แล้วก็ cook the frog <laughs> ลาก่อนเจ้ากบน้อย <laughs> ไม่ โอเคนะครับคุณผู้ชม โอ้ย คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็น่าจะเป็นความไร้สาระนะครับ ก็คือการพาฝรั่งมาเที่ยวมา react ว่า เนี่ย อาหารไทยอ่ะ มันเป็นอย่างงู้นอย่างนี้ มันน่ากิน มันเขาชอบแบบไหน เขาชอบอะไรยังไงนะครับ
Wow.
ก็คลิปนี้จะไม่ค่อยมีอะไรเพิ่มเติมนะครับ ผมไม่ได้มาทำอัปเดตเนาะ เพราะว่าช่องอื่นอ่ะ น่าจะทำไปหมดแล้วนะครับ ผมก็เลยทำคอนเทนต์แบบนี้ขึ้นมานะครับ อยากรู้ว่าเขาคิดยังไงบ้างนะครับ ก็ทุกคนครับ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน บ๊ายบาย เดี๋ยว เราขึ้นไปทำไมบนนู้นอ่ะ ลงมา <laughs> เอ้ย ขึ้นยังไงอ่ะ อ๋อ ขึ้นตรงนี้ <laughs> นินจาฟล็อก <laughs> โอเค เจ้ากบน้อย น่ารักจังเลย นี่ รักจังเลย โว้ว เขาน่ายังไม่รู้ว่ามันนั่งนอนตรงนี้ได้นะครับ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน บ๊ายบาย